พระธรรมเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2540 มี 17 ข้อ ปกิณกธรรม สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนปกิณกธรรมไว้มีความสำคัญดังนี้ 1. ร่างกายไม่มีสาระแก่นสารก็จริงอยู่ แต่ถ้าใช้ให้เป็นก็เป็นประโยชน์ได้ อย่างใช้ร่างกายไปสร้างความดีก็เป็นกุศลเรียกว่าใช้ร่างกายไปในทางที่ถูก เป็นหนทางของการสร้างบารมี แต่ถ้ากำลังใจเลว ก็ใช้ร่างกายไปทำบาปเป็นอกุศล ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเราหรือร่างกายจะทำเลวหรือดีได้ ก็อยู่ที่จิตเป็นผู้บงการ เพราะฉะนั้น จงดูอารมณ์จิตของตนเองเอาไว้ให้ดีอย่าให้กรรมอกุศลเข้ามาครอบงำจิต ให้พิจารณาร่างกายย้อนไปย้อนมาจนกระทั่งเป็นหนุ่มเป็นสาว จนกระทั่งแก่ จนกระทั่งตาย ร่างกายนี้หาความเที่ยงไม่ได้เลย มีแต่ความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา แม้เวทนาก็เหมือนกัน แต่เด็กมาก็เคยเจ็บป่วยอยู่เสมอมันก็ไม่เที่ยงมันเป็นได้มันก็หายได้ เป็นเป็นหายหาย ป่วยก็เป็นทุกขเวทนา พอหายก็เหมือนกับเป็นสุขเวทนา แต่จริงๆมันทุกข์น้อยลงเท่านั้นเอง หากคิดให้ดีๆร่างกายนี้ไม่มีเวลาสุขจริงเลย มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย แสดงธรรมที่ไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา หากจิตพิจารณาบ่อยๆทำอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นสันตติธรรม เห็นกายมันเกิดดับเกิดดับอยู่เหมือนกับสายน้ำไหล ไม่มีเวลาหยุด ระหว่างที่กายยังไม่ตายก็ต้องเป็นภาระดูแลมัน ราภาหเวปัญจขันธา ให้ร่างกายเป็นสุขในทางสายกลาง พอยังอัตภาพให้เป็นไป ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป คือสบายเกินไป หรืออยู่อย่างเบียดเบียนร่างกายเกินไป จะต้องอยู่ในความพอดี โดยอาศัยพรหมวิหารสี่เป็นหลักในการปฏิบัติ 2. อย่าไปแก้กรรมของใคร อย่าไปรับกรรมของใคร ให้ปล่อยวางกรรมใครกรรมมัน เพราะทุกคนต่างมีกรรมหนักอยู่แล้วที่จะต้องเลี้ยงดูร่างกายตนเอง และครอบครัว ซึ่งหนักอยู่แล้ว หากขาดปัญญาก็มักจะไปยุ่งกับกรรมของผู้อื่น ในบางครั้งทั้งๆที่มีเจตนาดี หากไปทำกรรมที่เป็นโทษโดยคิดว่ามันไม่เป็นโทษ ก็ยังเป็นโทษอยู่ดี อันหนึ่ง จงอย่าไปบังคับศรัทธาของผู้อื่น เพราะการศรัทธาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน ให้จิตปล่อยวางกรรมของผู้อื่นด้วยปัญญา อย่าเอาแค่สัญญา 3. อย่าเศร้าใจ อย่าเสียใจ เมื่อถูกกระทบโดยอายตนะ สัมผัส ให้เห็นทุกอย่างเป็นครู หรือบทเรียนสอนใจ ปรับจิตให้เห็นเป็นธรรมดาในเรื่องของทุกเรื่องไป ให้เอาเรื่องที่เข้ามากระทบนั้นเป็นพระกรรมฐานทั้งหมด และอย่าไปโทษใครว่าทำร้ายเราเป็นทุกข์ ให้โทษความโง่ของเราเองที่หลงเกิดมามีขันธ์ห้า ให้ต้องพบกับความทุกข์กับสัจธรรมทั้งห้าอย่างนี้ไม่พ้น ทุกทุกครั้งที่เกิดมามีร่างกาย ใช้ปัญญาให้ยอมรับกฎของกรรม อันเป็นอริยสัจ ทำจิตของเราให้ผ่องใส บริสุทธิ์ใจเข้าไว้กับทุกๆคน จะทำให้เข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย 4. ร่างกายไม่มีสาระแก่นสาร แต่เหตุไฉนจึงเป็นที่ผูกพันของจิต มานับอสงไขยกับนับไม่ถ้วน หากไม่หมั่นพิจารณาร่างกาย จะออกจากกองสังขารนี้ได้อย่างไรกัน ขอพวกเจ้าจงอย่าขี้เกียจ แม้จิตมันจักคร้านไม่ขยัน ก็ให้พยายามพิจารณาวันละนิดวันละหน่อย เหมือนดั่งสมัยรักษาศีล ตั้งใจไม่ให้ศีลขาด ศีลด่าง ศีลพร่อง ก็ระมัดระวังอยู่ การพิจารณาร่างกายก็เช่นกัน หรือแม้แต่การพิจารณาอารมณ์จิตก็เช่นกัน มีอะไรมากระทบจิตทำให้ความทุกข์มากได้ กฎของกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อน ก็ให้เห็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะกรรมใดที่จิตเราไม่เคยก่อไว้ในอดีต วิบากนั้นๆจะเกิดขึ้นกับเรานั้นเป็นไปไม่ได้ ที่เป็นทุกข์นั้นเพราะจิตมันฝืนไม่ยอมรับนับถือกฎของกรรม จึงทำให้ทุกข์ ต้องฝึกฝนอบรมจิตอย่าให้ดิ้นรนไปฝืนโลกฝืนธรรม แล้วจิตจะเป็นสุข โดยการยอมรับนับถือกฎของกรรม กฎธรรมดาของขันธ์ห้าทุกอย่างล้วนเป็นธรรมดาทั้งสิ้น สิ่งใดไม่ดี จะมาทำร้ายจิตของตนเอง ทิ้งออกไปให้หมด ตั้งหน้าตั้งตาเดินไปตามศีล สมาธิ ปัญญาอย่างไม่หยุดยั้ง อย่าท้อถอย และสักวันหนึ่งก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้เอง 7. ร่างกายไม่มีแก่นสารก็จริงอยู่ แต่เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนร่างกาย ก็จำเป็นที่จะต้องหาทางรักษา เพื่อบรรเทาทุกขเวทนาของร่างกาย จะได้ไม่ส่งผลมาถึงจิตทำให้จิตพลอยถูกเบียดเบียนไปด้วย ให้พยายามแยกกาย เวทนาจิตธรรมออกจากกันว่า สิ่งไหนเป็นเรื่องของกาย สิ่งไหนเป็นเรื่องของจิต ให้ตั้งใจทำให้ดี อย่าท้อแท้กับเหตุใดๆทั้งปวง ให้พิจารณาลงที่ตัวธรรมดาเสียให้ได้ และทุกอย่างก็จะไม่เป็นเรื่องที่สร้างความหนักใจให้ เรื่องนี้ให้ดูท่านพระเป็นตัวอย่าง ร่างกายของท่านไม่ดี ท่านยิ่งตัดใจวางขันธ์ห้าให้มากขึ้น จิตอยู่ในอารมณ์สักแต่ว่ามันเป็นไปตามเรื่องของขันธ์ห้าเท่านั้น จิตของท่านจึงเป็นสุข ร่างกายยิ่งใกล้พังยิ่งเป็นสุขใหญ่ แต่มิใช่แกล้งให้มันพัง จิตท่านมีเมตตากับร่างกายตนเองมาก แต่ในขณะเดียวกับอารมณ์วางเฉยในร่างกาย ก็ทรงตัวเป็นเอกัคคตารมณ์ 8. ร่างกายไม่ดีย่อมพาจิตให้ไม่ดีไปด้วย มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่ร่างกายไม่ดี จิตใจไม่เกี่ยวเกาะร่างกาย จิตของท่านดีอยู่เสมอ อารมณ์ของท่านไม่มีไหลขึ้นไหลลง จิตคงที่ไม่มีความหวั่นไหวกับร่างกาย เพราะฉะนั้นเจ้ายังไม่ใช่พระอรหันต์ จึงยังมีอารมณ์ไหลขึ้นไหลลง ดีบ้างไม่ดีบ้าง ยิ่งวันไหนร่างกายแย่ จะเห็นอารมณ์ของจิตแย่ตามชัด ก็นับว่าเป็นปกติอยู่ เพราะผู้มีอารมณ์จิตไม่ไหลขึ้นไหลลง มีอยู่แต่พระอรหันต์เท่านั้น เวลานี้พวกเจ้าให้สังเกตท่านพระให้ดี ปฏิปทาจริยาของท่านจะเป็นครูสอนพวกเจ้าสืบไป 9. งานทางโลกทำเท่าไรไม่รู้จักจบ ต่างกับงานทางธรรมทำแล้วมีทางจบ ไม่ต้องกลับมาทำแล้วทำอีก และจงหมั่นพยายามปล่อยวางความกังวลใจเรื่องทุกข์เรื่อง ลงเสีย ด้วยการพิจารณาให้เห็นทุกข์ และเห็นธรรมดาเรื่องนั้นๆอย่าเอาจิตไปเกาะงานให้มากนัก ให้พิจารณาลงตัวธรรมดาเข้าไว้ นี่แหละคือความปรารถนาไม่สมหวัง มันเป็นของธรรมดา พึงวางอารมณ์ให้อยู่ในความดี และเห็นเป็นกฎของกรรมลงเสีย จิตก็จักไม่ดิ้นรนฝืนโลกฝืนทำให้เกิดความทุกข์ จิตปล่อยวางทุกอย่างลงตัวธรรมดาหมด ความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ ให้พิจารณาค้นหาความจริงให้พบ น้อมจิตพิจารณาลงไป อย่าทิ้งอารมณ์และจะเห็นหนทางไปได้ดีในการปฏิบัตินี้ 10 ร่างกายที่เห็นอยู่นี้เป็นของใครก็ไม่รู้ มันเป็นสมบัติของโลกซึ่งไม่มีใครเอาไปได้ อย่าไปดูว่ามันดีหรือมันเลวให้มันเห็นเป็นธรรมดาทุกอย่าง จะแก่จะเจ็บจะตายด้วยโรคหรือด้วยเหตุประการใดก็เป็นธรรมดา อย่าไปวิตกอย่าไปกังวลให้มากนัก ร่างกายจะเป็นเช่นไร ก็เป็นเรื่องธรรมดา ให้ใช้จิตพิจารณาคำว่าธรรมดาเข้าไว้ จิตจักไม่ดิ้นรนเยือกเย็นทุกอย่าง ความสุขจะเกิดขึ้นกับจิตมากหากรักษาอารมณ์ที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมเข้าไว้ที่สุดแม้แต่ความตายจะเข้ามาถึงร่างกายก็ยังเป็นของธรรมดา 11 ให้ดูร่างกายที่ไม่เที่ยงเข้าไว้ แล้วก็ดูจิตที่มีอารมณ์ไม่เที่ยงเข้าไว้ แล้วหวนดูความปรารถนาหรือความทยานอยากของจิตเข้าไว้ ใครจะเป็นผู้ดับความกระหาย หรือความทยานอยากหรือความปรารถนาของจิตได้ ถ้าดับด้วยการสนองตัณหาก็คือกิเลส ถ้าดับด้วยปัญญาก็จะเห็นแนวทางความสุขของจิตชัด ไม่มีความทยานอยากด้วยกิเลส ไม่มีการสนองกิเลส จิตเห็นธรรมดาของอารมณ์ เห็นช่องทางที่จักไปให้พ้นจากวัฏฏะสงสาร อย่าท้อถอย อย่าอ่อนแอ อะไรเกิดขึ้นกับร่างกาย อะไรเกิดขึ้นกับอารมณ์นั้นเป็นของธรรมดา ปล่อยวางไปให้ถึงที่สุด ปล่อยวางด้วยปัญญาอันตั้งมั่นจากสมาธิ อันเกิดมาแต่ศีลบริสุทธิ์เท่านั้น ทำกำลังใจให้เต็มเข้าไว้ เรื่องของการปฏิบัติไม่มีใครช่วยใครได้สำคัญอยู่ที่กำลังของตนเองเป็นสำคัญ 12 อย่ากังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งปวง ทำจิตให้สบายสบายให้เห็นกฎของกรรมให้ชัด อย่าทำจิตให้เดือดร้อน ดูกรรมดีกรรมที่เป็นกุศลเข้ามาก็ส่งผลดีให้ เป็นธรรมดา อย่าให้หลงไหล ดูกรรมชั่วกรรมที่เป็นอกุศลเข้ามาก็ส่งผลให้เป็นผลเสียเข้ามา เป็นธรรมดา ไม่ว่าทางด้านกาย วาจาใจ ก็ให้เห็นเป็นของธรรมดา โลกนี้ทั้งโลกหาความเที่ยงหาความสงบไม่ได้ กำหนดจิตปล่อยวางโลกให้มากที่สุด แล้วจิตจะเป็นสุข แต่ไม่ใช่ไม่รู้เท่าทันโลกเลยนะ ให้รู้แจ้งโลกจึงวางโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกภายนอกหรือโลกภายใน อะไรมันเกิดก็ให้เห็นเป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันดูจุดยืนคือกระทำทุกอย่างเพื่อพระนิพพานเอาไว้ให้ดี จิตจักได้มั่นคงไม่อ่อนไหวง่าย เห็นทางไปพระนิพพานได้อย่างไร ชัดแจ่มใส อย่าลืมพระนิพพานเขาเอาใจไปกัน มันใช่เอากายไปกัน อย่าห่วงร่างกายให้มันมากนัก และจงอย่าประมาทในกรรมทั้งหลายทั้งปวง เตือนเพียงเท่านี้แล้วนำไปพิจารณาเอาเอง 13 เห็นโทษของการเกิดนั้นเป็นของดี ให้พิจารณาย้อนไปว่าการเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก จะทุกข์มากขนาดไหน พิจารณาย้อนไปให้เห็นชัดถึงตัวโทษของการเกิดอารมณ์ รักโลภโกรธหลงนั้นๆมีผลอย่างไร ทุกอย่างล้วนเป็นอริยสัจกรรมทั้งหลายมาแต่เหตุทั้งสิ้น ใครทำใครได้กฎของกรรมนั้นเที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดตัวด้วย จุดนี้หมั่นพิจารณาให้มาก การพูดการอ่านเท่าไรก็ไม่ละเอียดเท่ากับการใช้จิตพิจารณาเอาเอง ให้จิตของเรารู้เองใครจะมาบอกเราให้รู้สักร้อยครั้ง พันครั้งก็สู้เรารู้ด้วยจิตของเราเองครั้งเดียวไม่ได้ ตถาคตไม่จำเป็นจะต้องตรัสให้มากไปกว่านี้ ตรัสเพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปพิจารณาปฏิบัติได้แล้ว 14. การนินทาว่าร้ายคนอื่นจิตของผู้นั้นจะร้อนรุ่มเป็นที่สุด พิจารณาจุดนี้ให้มาก พยายามรักษากายวาจาใจให้สงบเป็นสุขเป็นสิ่งดี คิดไว้เสมอว่ากรรมของใครก็กรรมของมัน เตือนใจไว้เสมอ อย่าไปสนใจกับกรรมของผู้อื่น ใครจักด่าจักนินทาก็เรื่องของเขา เรามิได้ดีหรือเลวไปกับคำด่าคำนินทาของเขา ดีหรือเลวอยู่ที่ศีลสมาธิปัญญา ของกายวาจาใจของเราเท่านั้น มิได้เกี่ยวกับบุคคลอื่นเลย ให้มีสติกำหนดรู้จุดนี้เอาไว้ให้ดี จากไปพระนิพพานต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ ดูภายในคือกายวาจาใจของตน อย่าให้พร่องในศีลสมาธิปัญญา แม้แต่ชั่วขณะจิตหนึ่ง ดูภายนอกคือกายวาจาใจของบุคคลอื่น ปล่อยวางให้มากที่สุด เพราะไม่เกี่ยวกันเลย พยายามพิจารณาให้ลงตัวธรรมดา เห็นธรรมดาของร่างกาย เห็นธรรมดาของโลกธรรมแปด เห็นธรรมดาของอารมณ์ให้มาก จิตจักไม่ดิ้นรน เยือกเย็นลง เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงไม่ทวนกระแสโลก ไม่ทวนกระแสธรรม ทุกอย่างเป็นธรรมดาหมด วางอารมณ์ให้ถูกแล้วจิตจักเป็นสุข ยังมีชีวิตอยู่ก็ทำหน้าที่ทุกอย่างให้ครบด้วยกำลังใจเต็ม เพื่อพระนิพพานจุดเดียว 15 อย่าไปขวางกรรมหรือแก้กรรมของใคร ปล่อยวางทุกอย่างให้เป็นไปตามกรรม แม้แต่สภาพร่างกายตนเองก็เช่นกัน ดูความเกิด ดูความดับของร่างกายของธรรมดา ไม่ควรอะไรใยดี หรือกังวลให้มากจนเกินไป มองร่างกายตามสภาพความเป็นจริง แล้วปล่อยวางด้วยปัญญาให้มากที่สุด เท่าที่จักมากได้ หากร่างกายเรามีอาการเจ็บป่วยขึ้น จงคิดว่าเราอาจโชคดี รีบตัดร่างกายทิ้งไปให้ได้ เราก็จะถึงซึ่งพระนิพพานได้เช่นกัน ขอจงอย่าประมาทในชีวิต และอย่ากลัวความตาย เพราะถ้าไม่ตายก็เข้าถึงซึ่งพระนิพพานอย่างถาวรไม่ได้ เมื่อวาระนั้นมาถึงจงอย่าห่วงอะไรทั้งหมด ให้ตัดวางภาระและพันธะหน้าที่ทั้งหมด ทั้งภายนอกและภายใน เพราะมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่มีใครเอาสมบัติของโลกไปได้ จิตมุ่งสู่พระนิพพานดุจเดียวเท่านั้น 16 เมื่อสอบถามอารมณ์จิตของพระที่ท่านวาง อารมณ์สังขารุเปกขาญาณ ได้จริงแล้วมีความว่า หากมีผู้หญิงมาสนใจตัวท่าน ของใช้ส่วนตัวท่าน แม้แต่ห้องนอนห้องน้ำของท่านจนเกินพอดี ท่านจะคิดอย่างไร ท่านตอบว่าแม้แต่ร่างกายหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยังไม่ใช่ของเรา เราคือจิต แล้วห้องน้ำห้องนอนสิ่งภายนอกกาย มันจะเป็นของเรา เป็นของเราได้อย่างไร การวางอารมณ์วางเฉยหรือสังขารุเปกขาญาณ คือวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับร่างกายว่า มันหาใช่เรา หาใช่ของเราไม่ โดยไม่มีอารมณ์ฝืนกระแสโลกไม่ฝืนกระแสธรรมมองทุกอย่างเป็นธรรมดาหมด จิตก็จะไม่เป็นทุกข์ ท่านสอนให้ดูจิตที่เป็นดวงแก้วใสสว่างสว่างนั่นแหละ คือเราดูอยู่เพียงอย่างเดียวหากยังมีอารมณ์ฝืนโลกฝืนธรรมอยู่ก็ไม่แน่ว่าจะไปพระนิพพานได้ จึงต้องไม่มีอารมณ์ฝืนโลกฝืนธรรมเหมือนว่ายตามน้ำไม่ว่ายทวนน้ำโลกจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของโลก ให้รักษาอารมณ์จิตอย่างเดียว เพื่อให้ไปถึงพระนิพพานให้ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างของพระที่ท่านหมดความยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกรวมทั้งร่างกายที่จิตท่านอาศัยอยู่ว่ามันไม่ใช่ท่าน ไม่ใช่ของท่าน รู้ชัดไม่มีใครเอาสมบัติของโลกไปได้ ทุกอย่างในโลกเป็นเพียงแค่สภาวะธรรมที่เกิดดับเกิดดับ อยู่เป็นสันตติธรรม ทุกอย่างในโลกจึงเป็นแค่สมมุติธรรมที่แสดงอยู่ล่อจิตที่โง่ ให้ติดและหลงไหลอยู่กับมัน หากวางจุดนี้ได้ก็จะจบกิจในพระพุทธศาสนา 17 ให้มีจิตระลึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้จะต้องตายอยู่เสมอ อาจจะตายเดี๋ยวนี้หรือขณะจิตข้างหน้านี้ก็ได้ อย่ามีความประมาทในชีวิตและจงหมั่นพยายามเลี่ยงให้พ้นซึ่งอารมณ์เศร้าหมองของจิต ให้พิจารณาลงตัวธรรมดาเสียให้หมด ได้เมื่อไรก็เป็นพระอรหันต์เมื่อนั้น ร่างกายที่เห็นอยู่นี้อย่าไปคิดว่ามันจักอยู่นาน เพียรพิจารณาถึงความเป็นอนัตตาอยู่เสมอ ร่างกายภายนอกสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายก็เช่นกัน ที่สุดก็อนัตตาเหมือนกันหมด โลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเหลือ จักพึงยึดถือสิ่งใดกับโลกเล่า ถามจิตให้จิตตอบ และให้ยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง อย่างเช่นทำงานอะไรก็ให้เอาความสุขกายสุขใจเป็นที่ตั้ง และทำด้วยความเต็มใจไม่หวังผลตอบแทนในโลกธรรมทั้งปวง มีอารมณ์หวังเพียงอย่างเดียว คือทำเพื่อการละ การตัดซึ่งความโกรธโลภหลง นั่นคือการเข้าใจถึงซึ่งกำลังใจเต็ม การกระทำนั้นได้ชื่อว่าทำเพื่อพระนิพพาน ตรัสไว้เพียงสั้นๆแค่นี้ แล้วนำไปพิจารณาและปฏิบัติให้ดี